และสำหรับใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Jade Dynasty New Fantasy ราคาถูกต้องร้านนี้เลยนะครับ Over Top Up สะดวกถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาเลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Jade Dynasty New Fantasy กันด้วยนะครับ ใน part นี้นะครับผมได้ทำการรวบรวมวิธีการหาบัตรอัญเชิญสหายเซียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสายฟรีหรือว่าสายเติมก็ตามนะครับ สหายเซียนนะครับบัตรอัญเชิญพวกนี้ครับเราสามารถได้รับจากการทำกิจกรรมหรือการทำ quest ในเกมไปได้เหมือนกัน แต่เราไม่สามารถใช้ตำลึงเงินในการซื้อบัตรเพิ่มเติมได้นะครับ ต้องเป็นตำลึงทองเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถหาได้จากไหนกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่เราสามารถพบเจอกันได้ง่ายๆนะครับนั่นคืออยู่ในโซนของการบรรลุเจ็ดวันนะครับ ซึ่งในการบรรลุภารกิจเจ็ดวันนะครับ ตรงโซนเนี้ยมันจะมีเรื่องของบัตรฟรีให้เราสิบใบนะครับ ที่จะเป็นของค่า Active หรือว่าแต้มสะสมนั่นเองนะครับ ถ้าเราทำแต้มสะสมถึงขั้น เราก็จะได้รับไปแล้วมาทั้งหมดสิบใบ สิบใบไม่พอครับ ถ้าเราทำ quest ภารกิจในวันที่สองนะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีกหนึ่งใบเลยทันทีนะครับ ก็รวมๆในโซนเนี้ยเป็นสิบเอ็ดใบแล้ว ซึ่งผมยังไม่ได้นับวันที่ห้าที่หกและที่เจ็ดนะครับ อาจจะมีภารกิจที่แจกบัตรอัญเชิญสหายเซียนก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ อีกสามวันว่าจะมีหรือเปล่า อาจจะได้เพิ่มมาอีกสัก สิบสี่ สิบห้า ใบในโซนนี้นะครับ แต่การันตีเลยคุณได้มาแล้วฟรีๆสิบเอ็ดใบแน่นอนนะครับ ในโซนที่หนึ่งนะ ส่วนต่อมาครับ ส่วนที่สองนะครับ ให้ทุกคนไปหน้าต่างของกิจกรรมในทางด้านซ้ายนะครับ คลิกเข้าไปเลย มันจะอยู่ในร้านค้าห้างหยกวิเศษตรงโซนนี้นะ นี่ เข้ามาครับ แล้วก็ไปที่คำว่าอูซุน อูซุนในที่นี้ครับ มันจะมีบัตรให้ซื้อแบบราคาถูกนะครับ ใบละยี่สิบเจ็ดเนี่ยอยู่สองใบ แล้วใบละห้าสิบห้าอยู่อีกยี่สิบใบนะครับ สามารถมาซื้อได้ ซึ่งแพ็คพวกนี้ครับ จะเป็นของรายวัน แต่เราต้องใช้เหรียญตรงโซนนี้นะครับ หรือว่าเหรียญอูซุนในการซื้อนะครับ สามารถดูได้นะครับว่าไอเหรียญเหล่านี้สามารถได้รับจากไหนได้บ้างครับ ก็จะมีแรงผู้กล้า ประลองสมาพันเทพนะครับ ศึกหัวหน้าแก๊งแล้วก็แลกเปลี่ยนตำลึงนะครับ ก็กดไปทางด้านแลกเปลี่ยนตำลึงก็ได้ ถ้าใครแบบอยากจะแลกเปลี่ยนนะ หนึ่งร้อยตำลึงนะครับ จะได้หนึ่งร้อยเหรียญตรงโซนนี้ไป หรือแบบเอ้ยมันไม่พอนะก็ไปดูที่แรงผู้กล้านะครับ ก็ไปท้าทายนี่เห็นไหม จะได้เหรียญมานะครับ ตามระดับที่ท้าทาย ถ้าแบบไม่อยากท้าทายอันสูง ก็เอาดาวเยอะนะครับ ก็ไปที่นี้ก็ได้นะครับ สิบเจ็ดดาวเองเราก็จะได้ของในโซนนี้ไปด้วยเหมือนกัน เรทเท่ากันหมดนะครับ นี่ตรวจสอบไปได้นะครับผม อันนี้ผมเคลียร์ไปแบบ จนหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถสะสมแล้วมาซื้อในทีเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนต่อมานะครับ จะอยู่ในหน้าต่างของกิจกรรมเช่นเดิมนะครับ จะเป็นสหายเซียนฝ่าด่าน ในโซนของสหายเซียนฝ่าด่านนะครับ ทุกขั้นที่เราผ่านครับ เราจะได้ขั้นละสองใบครับ หนึ่งถึงสองใบ แล้วแต่ระดับนะ ก็จะมีระดับแรกๆมาปุ๊บ เดี๋ยวเราไปดูสักด่านหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเรื่องของนี่ด้วย ของที่ระลึกแน่ ก็ไปเลยครับ กดท้าทายไป ซึ่งการท้าทายในที่นี้ครับ มันก็จะดูเรื่องของ power แนะนำครับว่าเออควร power เท่าไหร่ ถึงเราจะสามารถไปท้าทายในส่วนนี้ไปได้นะ อ่ามานะครับ เราก็จะทำการโจมตีของฝั่งตรงข้าม แต่จริงๆแล้วผมอยากสร้างกำผนึกน้ำแข็งก่อน ถ้าเราชนะไปได้นะฮะ เราก็จะได้มาอีกสองใบเลย ตอนนี้ผมก็จะครบเป็นสิบใบ แล้วเราก็สามารถเปิดได้นะ ตีไปได้เรื่อยๆครับ ถ้าเราตีไหวเราก็ไปต่อครับ ถ้าเราตีไม่ไหวเราก็พักนะฮะ ทำอย่างอื่นต่อ สามารถดูเรื่องของรูปแบบกายภาพอะไรไปได้เหมือนกัน จัดทีมนะครับ รู้สึกว่าเขาจะทำการสร้างผนึกโจมตี หรือว่าป้องกันการโจมตีระยะใกล้นะฮะ เราต้องใช้เวทโจมตีระยะไกลเท่านั้นนะตอนนี้ เราก็สร้างคืนไปเลยสิครับ จากนั้นก็ใช้เวทหนีต่อ จริงๆเกมนี้มันมันจะดีตรงที่ว่าถ้ามี speed นะ <laughs> ถ้ามี speed คูณสามคูณสี่นะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน ผนึกการโจมตีนะครับ ไปทั้งหมดสามตัว กำแพงเราแตกแล้ว อ่าผนึกไปนะครับผนึกอีกสามโจมตีระยะใกล้ คือคาดหวัง damage การโจมตีระยะใกล้เป็นหลักนะตอนนี้ไปได้เวลาโจมตีกลับแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็สามารถชนะมาได้นะครับ ก็บอกเลยฮะค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เห็นไหมเวลาเราผ่านด่านได้ครับ เราก็จะได้ตั๋วมาอีกสองใบนะครับ นี่ ก็สามารถผ่านไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็สามารถดูเรื่องของคะแนนแนะนำหรือว่า power แนะนำในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ลุยกันไปต่อนะครับ มีให้ทำเยอะแยะมากมายครับ แต่ก็เรื่องของ power แล้วก็ level มันก็จะมีระบุบอกทางด้านขวานะว่าเออเราจะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปสู้เนี่ย แต่ถ้า power คุณหลักแสนแล้วก็สบายนะครับ สามารถสู้ได้ ยิ่งระดับที่สูงขึ้นนะครับ ตั๋วที่เราจะได้รับนะครับ ก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่สามใบนั้นไล่ตั้งแต่หนึ่ง สอง แล้วก็สามไปนะฮะ ในส่วนนี้นะ จะเป็นอันดับของคนที่แบบผ่านครับจำนวนที่ผ่านนะครับ สิบสอง ด่านอะไรเงี้ย ส่วนต่อมานะครับ ก็ยังไม่พ้นจากเรื่องของโซนกิจกรรมนะครับ แต่จะเป็นเรื่องของรางวัลรายสัปดาห์นะฮะ อันนี้จะเป็นเรื่องของค่าความสำเร็จนะครับ ที่เราทำตลอดหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับ จะสังเกตว่าด้านล่างนะครับ มันจะมีอยู่อย่างละสองใบนะครับ รวมเป็นทั้งหมดสี่ใบนะครับ อันนี้จะเป็นโซนของสายฟรีล้วนๆเลยนะ สามารถสะสมเรื่องของรางวัลหรือว่าความสำเร็จรายสัปดาห์ไปได้นะครับ แล้วเราก็เนี่ยไปรอรับในโซนนี้ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ สี่ใบเลยนะ ก็ไม่ควรพลาดนะครับในโซนนี้นะ ส่วนต่อมานะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะมีเรื่องของคำสั่งรบในโซนนี้ คลิกเข้ามาเลย มันจะอยู่ใน quest level หนึ่งนะครับ นี่นะฮะเวลาแบบอารมณ์เหมือนแบบ season pass นะฮะ เวลาเราได้เลเวลหนึ่งปุ๊บเราก็จะได้รับไปอีกหนึ่งใบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับว่ารางวัลแต่ละระดับนะครับ เราจะได้อะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะ เราจะไม่มองด้านล่างนะ เราจะดูแค่ด้านบนนะครับ นี่ก็เลื่อนดูไปได้นะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ เลเวลนะครับ หรือว่าใครจะเติมเปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะ ถัดมานะครับ ให้ไปทางด้านของเรื่องแปลกนะครับ คลิกเข้ามาเลย ทางด้านของเรื่องแปลกนะครับ มันจะมีเรื่องของผลงานตรงนี้ คลิกเข้ามา นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวอย่างรางวัลนะครับ เรื่องของค่าความสำเร็จนะครับ เวลาเราทำค่าความสำเร็จอะแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปนะครับ ในขั้นที่สามนะครับ มันจะให้เรื่องของบัตรอัญเชิญสหายเซียนมาทั้งหมดสองใบนะครับ ก็สามารถมารับไปได้ แล้วก็ระดับที่สิบนะครับ เราก็จะได้สหายเซียนมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยสามารถมาทำความสำเร็จนี้แบบสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ในส่วนนี้ทำไปได้เรื่อยๆ และส่วนสุดท้ายของสายฟรีนะครับ ให้ไปทางหน้าต่างของโบนัสนะครับ จะเป็นเรื่องของการล็อกอินวันที่หกนะครับ เราจะได้มาอีกสิบใบนะครับ โอ้รวมๆแล้วนี่ก็หลายๆใบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขึ้นตัวเลข ด้านขวาให้ดูนะครับ ว่าสายฟรีที่เราเล่นมาเนี่ยเราสะสมไปได้แล้วทั้งหมดกี่ใบนะครับ ก็สามารถมาคำนวณดูได้นะ ไอ้โซนนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟรีอีกโซนสุดท้ายละอ่ะต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของการเติมละกันนะครับ การเติมเข้าไปในตัวเกมนะครับ อันดับแรกเลยครับ มันจะเป็นเรื่องของบัตรรายเดือนนะครับนี่ บัตรรายเดือนนี้นะครับ เราจะใช้การเปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทถ้าเติมเองนะครับ แต่ถ้าเติมผ่านร้านนะครับ บอกเลยว่าถูกกว่าแน่นอนเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของการสุ่มรางวัลไอเทมหนึ่งชิ้นต่อวันเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับ บัตรอัญเชิญสหายเซียนไปด้วยนะครับ ก็ random นะว่าเราจะได้อะไรไปนะ ในส่วนด้านล่าง ส่วนต่อมาครับ จะเป็นเรื่องของแพ็กเกจทุกวันนะครับ อันนี้จะเป็นซื้อรายวันนะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ จะได้บัตรอัญเชิญอีกสองใบนะฮะ ก็จะใช้แท่งไอเนี้ยนะครับ ก้อนทองนะครับ ซึ่งมันอะไรหนึ่งครั้งจะได้รับหนึ่งร้อยก้อนทอง น่าจะใช้แบบหนึ่งร้อยตำลึงนะครับ แลกหนึ่งร้อยก้อนทองนะครับ ก็เปลี่ยนค่าเงินนะครับ มาแลกก็ใช้หกสิบนะครับ ในการแลกแล้วก็จะได้ตำลึงเงิน มาอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ สำหรับการหาบัตรอัญเชิญสหายเซียนนะครับ ถ้าตกหล่นตรงไหนก็ ขอประทานอภัยกันด้วยนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปครับ เดี๋ยวเรามาทำการอัญเชิญสหายเซียนกันหน่อยนะฮะ ว่าผมจะมีโอกาสได้สหายเซียนระดับแดงหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขาแบบการันตีส้มกับม่วงให้เราอยู่แล้วนะครับ แต่ผมอยากได้แดงนะฮะ กดไปเลยครับ สิบ ครั้ง ขอตัวดีๆนะครับ ที่เราจะสามารถนำไปใช้งานได้ มาดูกันนะฮะ ได้ตัวอะไรครับ ปุ๊บ อ่า สายผนึกนะครับ ปุ๊บ สีฟ้าสายผนึก ไป โอ้ จบแล้วนะครับ <laughs> ได้ฟ้ากับม่วงนะครับ เอ้ย ส้มอยู่ไหน ภายในห้าครั้งจะ โอ้โห เออนะฮะ ก็ไม่ได้รับเขามานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครกันด้วยละกัน สำหรับ วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ